ให้ชัวให้ฉันมือให้ฉันมือซื้อ给我看看是吧？ให้ฉันดู
ให้ฉันดูหน่อย
อะไรไม่รู้อ๋อสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
เขาบอกสวยอ่ะขอดูหน่อยค่ะ
เราขอเราชิมอะไรคะ เราจะทำเป็นการ
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ได้แต่ของหัวไททัน
อันนี้คนไม้
พอยังลบไหม
ไม่มี
ไม่มี ยังลบไหม
ไม่มีไม่มี
ไปไหนมา
ภาษาไทย ภาษาไทย
พูดเป็นนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยไหน
อันนี้อะไร
ภาษาไทย
มันคือตัวอะไร
ภาษาไทยผีเสื้อ
เขาเป็นว่าทำไม
ใช่ค่ะ โตขึ้นอยากคืออะไร
อยากเป็นคุณครูค่ะ
ใช่ไหม ว้าว มาก
โบน
ใช่ใช่
อะไรวะ
ไม่รู้ไม่เข้าใจคุณไหนอ่ะ ชอบกินอะไรอ่ะ ชอบกินอะไร เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เส้นหมี่ เส้นใหญ่ ส้มตำชอบกินส้มตำเตี๋ยว
ชอบกิน ก๋วยเตี๋ยว
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่มันมีหนึ่งร้อยเชื่ออ่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเรียน
นาย เก้า
เก้านายนายอยากคือ
ไม่เป็นไร
ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อน ร้อนไหมร้อนค่ะร้อนไม่ร้อนเขากินไหม
แต่พูดช้า
กินเกากินข้าวไหมกินไหมชอบกินอะไร ไม่รู้อ่ะ ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ เส้นใหญ่ มาม่า
เขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ครั้งหน้ามาใหม่ 下次再来 ใช่ ขอบคุณค่ะ
รักพี่เต้าหู้
รักพี่เต้าหู้ ดีใจใช่ดีใจดีมากดีมากใช่
ก็แม่ตึง
ดีใจ
ว่า
ใครใครคนใครก็รักใครๆก็ชอบ
ใจมากที่มาวันนี้
กูก็ดีใจมาก
ใช่ ได้ พี่คนนั้นไง มีใครเอาลูกให้พี่เต้าหู้ไหมคะ ให้ลูกพี่เต้าหู้ได้นะ
เออทางนี้ดิ
นี่จบมา โลล่าใช่ไหม
ไข่เจียวก็ได้ไข่เจียวก็ได้
ใครจะเอาต่อแถว
ขอได้ไหมคะ พี่ ไม่กลัวอะไรโอ้อะไร รู้อย่าง เฮ้ยอย่าเพิ่งดี
คนคะทุกคนคะเอาไหม
เอาค่ะ
เอาค่ะ
พี่เอา 16 16
17แก้วใช่ไหม17แก้วใช่ไหม
ต้องเป็น19เข้าไป
หวานนะ
พี่น้อง
อร่อย
เมย์แล้วกันแต่
พี่อยากกินไหมเอาไหมเอาค่ะโอเคโอเคอ่ะ อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
นี่
อ่ะ
ยาน้ำมะพร้าว ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไหวนะคะ
อยาก
นะคะ
แปด
วันนี้ใช่ปะ
ใช่
ไม่มีค่ะทำมันมี48แก้วใช่ไหม
28
28
เออซื้อปลา อ่ะ28แก้วเอาเท่าไหร่คะ
ใช่ 2โล80
380
2โล80
280
80
อ่ะ280อ่ะใช่ใช่ขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ฟังนะ